แต่ต้องปลีกนะปลีกตัวนะจะมาคลุกคลีกันอย่างนี้ไม่ได้นะเสื่อมหมดนะฮะฌานค่ะสมาธิเสื่อมทีนี้ถ้าตายปั๊บจากความเป็นมนุษย์ไปเกิดทันทีในในพรหมนะฮะพรหมนี้ก็เรียกว่าอรูปพรหม ไปเป็นอรูปภูมิอยู่ในอรูปพรหมอยู่ในอรูปภูมินะคะเป็นพรหมอยู่ในนั้นและจิตจิตเหล่านี้ค่ะ จะเป็นทั้งของปุถุชนด้วยของพระอริยบุคคลด้วยนะคะ ก็คือปุถุชนนั้นเราต้องเน้นกันว่าปุถุชนจะต้องเป็นผู้ที่มีปัญญาตั้งแต่เกิด ถ้าไม่มีปัญญาเนี่ยทำฌานไม่ได้ค่ะ นะเกิดมาเป็นคนก็จริงอ่ะแต่ว่า ไม่มีปัญญาในการทำให้สมาธิตั้งมั่น ฌานไม่เกิดอย่างนี้นะคะฌานเกิดยากถึงขั้นอัปปนาฌาน อันนี้ต้องเน้นก่อนว่า ปุถุชนต้องมีปัญญาตั้งแต่เกิดแล้วเมื่อเกิดมาแล้วถ้าตัวจะทำฌาน นะฮะตัวจะต้องทำให้ถึงอัปปนาฌาน ไม่ใช่แค่ถึงแค่คณิกะสมาธิอุปจารสมาธิแค่นี้ยังไม่ไม่พอ นะถ้าแค่นี้เนี่ยมาถึงแค่นี้นี่ ไม่ได้ต่อไปเนี่ยแสดงว่าบุคคลนี้นะถ้าตัวยังไม่ได้ต่อไปอย่างนี้นะถ้าผู้ที่ ท่านสามารถเห็นเห็นได้ว่าบุคคลเนี้ยไปต่อไม่ได้แล้วสมมุติท่านเห็นนะท่านเห็นด้วยตาทิพย์ก็ดีนะ ท่านเห็นด้วยตาทิพย์ก็ดี ที่เรียกว่าปรจิตตวิชานะนะอภิญญาบุคคลผู้มีตาทิพย์เนี่ยจะเห็นว่าบุคคลเนี้ยสามารถที่ มีฌานได้ทำฌานได้อย่างเงี้ยเนี่ยท่านเห็นของท่านนะหรือไม่ก็องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สามารถเห็นได้ว่าบุคคลเนี้ยได้ฌานระดับนี้ระดับนี้ระดับนี้อย่างเงี้ยนะคะนะท่านก็จะรู้ว่าบุคคลนั้นนะถึงขั้นอุปจาระหรือว่าอัปปนาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ เนาะอันนี้ก็คือจิตของบุคคลผู้อยู่ในภูมิอันเป็นที่เกิดของอรูปพรหมนะ ส่วนมากนะ คือถ้าเป็นมนุษย์ ยังไม่ตายก็คือจิตก็ยังเป็นพรหมได้แต่ร่างกายเป็นมนุษย์เข้าใจนะคะเป็นเทวดาแต่ทำฌานระดับนี้ได้ จิตของท่านนะเป็นพรหมแต่ว่าร่างกายของท่านก็ยังเป็นเทวดาอยู่ ในภูมินั้นๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วว่าโดยบุคคลด้วยผสมผสานกันไประหว่างจิตบุคคลภูมินะคะ อันนี้คือรูปภูมิต่อไปคือโลกุตตรภูมิโลกุตตรภูมิก็แยกระหว่างมรรคจิตสี่หรือยี่สิบผลจิตสี่หรือยี่สิบนะสร้างเหตุแบบไหนได้ผลแบบนั้นนะคะสร้างเหตุแบบไหนได้ผลแบบนั้นนะสร้างเป็นพระโสดาบันบุคคลนะโสดาปฏิมัคคะบุคคลก็ต้องได้โสดาปฏิผลบุคคล สร้างสกทาคามิมรรคบุคคลก็ต้องได้สกทาคามิผลบุคคล สร้างอนาคามิมรรคบุคคลก็ต้องได้อนาคามิผลบุคคลสร้างอรหัตตมรรคบุคคลก็ต้องได้อรหัตตผลบุคคลเหตุกับผลตรงกันอย่างนี้ค่ะนะ เมื่อบุคคลนั้นจะได้เป็นพระอริยบุคคลแต่ในแต่ละชั้นในแต่ละชั้นบุคคลนั้นก็อย่างที่บอกคือต้องมีปัญญาตั้งแต่เกิดเราเรียกว่าปฏิสนธิมาเป็นคนมีปัญญาเลย นะอย่างลงครรภ์มารดาก็คือปัญญามาด้วยเลยอะไรเงี้ยนะเพราะว่าการสั่งสมของตัวเองนะคะ ปัญญาจะเกิดขึ้นได้อย่างไรสร้างเหตุแบบไหนจึงทำให้ปัญญาเกิดอย่างนี้นะมันก็ต้องมีการศึกษาปริยัติคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ ฝึกปฏิบัติฝึกจิตเรียกว่าภาวนาใช่ไหมคะภาวนานี้ก็ต้องมีเพราะฉะนั้นในส่วนของคันธธุระวิปัสสนาธุระจะทำให้บุคคลนั้นกลายเป็นคนที่มีปัญญาตั้งแต่เกิดได้ถ้าเขาสร้างเหตุแบบนั้นขึ้นมานะคะคันธธุระมุ่งหมายว่าการเรียนปริยัตินะการศึกษาบาลีทุกบาลีพระไตรปิฎกอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าศึกษาอย่างนี้อย่างเข้าถึงแตกฉานแล้วแม้จะไม่เข้าถึงสภาวะด้วยความเป็นจริงแต่ว่าทรงจำใช่ไหมคะทรงจำในส่วนของสภาวะหรือว่าทรงจำคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ เมื่อไปได้ยินได้ฟัง บุคคลที่ท่านสามารถจะสอนกรรมฐานให้รู้ในสภาวะธรรมได้ก็ฟังแล้วก็น้อมเข้ามาใช่ไหมคะเมื่อน้อมเข้ามามากๆมันเข้าถึงความรู้สึกของตัวเองก็คือเข้าถึงสภาวะธรรม เมื่อเข้าถึงตัวเองเข้าถึงสภาวะธรรมอย่างแท้จริงบุคคลนี้ก็สามารถที่จะบรรลุธรรมก็คือรู้เข้าถึงเข้าใจ ในความรู้สึกนั้นอย่างแท้จริงโดยความเป็นรูปเป็นนามอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นบุคคลที่จะมีปัญญาเกิดมาตั้งแต่เกิดเลยมีปัญญาเลยมันต้องสั่งสมเรื่องของคันธธุระและวิปัสสนาธุระให้มาก นะคะถึงจะมีปัญญาที่บรรลุธรรมได้นะคะ